ดวงรายวันของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองห้าหกห้า นะคะ คนที่เกิดวันอังคารนะคะ วันนี้นะคะ คนที่เกิดวันอังคารวันนี้นะคะ การพูดจานะคะ การพูดจาการติดต่อสื่อสารประสบความสำเร็จนะคะ ช่วงนี้การติดต่อสื่อสารการพูดจาอะไรไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับงานนะคะ จะไปคุยกับใครเจรจากับใครสำเร็จนะคะ สำเร็จนะคะ มีโชคนะคะ ช่วงนี้ระวังปัญหาคนเจ็บป่วยนะคะ ระวังคนที่บ้านไม่สบายเจ็บป่วยนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะเดินทางไปต่างประเทศ ใครที่คิดถึงคนต่างประเทศรอคอยคนต่างประเทศนะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้พูดได้คุยได้เจรจานะคะ มีโอกาสได้คุยกันได้ตกลงกันนะคะ คุณกำลังรอข่าวดีจากต่างประเทศอยู่ ถ้าใครที่จะเดินทางไปต่างประเทศนะคะ เดินทางสำเร็จนะคะ เดินทางสำเร็จนะคะ ช่วงนี้นะคะ สีเสริมดวงนำโชคของคุณนะคะ วันนี้คือสีแดงนะคะ สีแดง สีเหลือง แล้วก็สีฟ้าให้โชคนะคะ สื่อนำโชคของคุณนะคะ วันนี้คือเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ และเลขท้ายบัตรประชาชนนะคะ แล้วก็อายุคนตายที่คุณได้ยินได้ฟังมาให้โชคค่ะ